อ่ะนะฮะสำหรับกิจกรรมนี้นะต้องขอบอกเลยว่าเป็นกิจกรรมที่แจกคัมภีร์เยอะมากๆเอาง่ายๆนะครับเราได้รับฟรีๆเลย100ใบครับคุณผู้ชม สวัสดีวัยรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้กับผม F Pongpitak และวันนี้นะครับผมเราก็อยู่กันในรายการ ดีเจ เอฟ Gaming รายการที่สัปดาห์ละครั้งก็พอนะคุณผู้ชมหวานๆน่ารักน่ารักกรุบกรุบมุ้งมิ้ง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  อ่ะสำหรับ ดีเจ เอฟ Gaming ในวันนี้นะครับผมก็อยู่กันในเกมเดิมนั่นก็คือ Summoners War ของเรานั่นเองครับ สำหรับ Summoners War EP นี้นี่ผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์กว่า EP อื่นๆเลยเพราะว่า EP นี้ล่าสุดผมเห็นกิจกรรมเขาแจกคัมภีร์100 ใบไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าแต่ผมอยากเข้าไปดูมากๆแล้ววันนี้ผมเตรียมเงินที่จะไปหัวร้อนกับคุณผู้ชมเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วผมบอกเลยว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้เราต้องบอกต่อแน่นอนเอาเป็นว่าเพื่อไม่เป็นการรอช้านะครับผมก่อนที่เราจะไปเข้าคลิปกันนะครับผมต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยโอเคถ้าพร้อมไปแล้วงั้นเดี๋ยวเราเข้าดูคลิปกันเลยครับผม โอเคคุณผู้ชมตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่หน้า Summoners War เป็นที่เรียบร้อยกำลังปล่อยโหลดอยู่สักครู่หนึ่งนะคุณผู้ชม มาแล้วฮะนี่คุณผู้ชมดู โอ้โห คุณผู้ชมเห็นเลข7นี่ไหมนี่ผมแอบเข้ามาเล่นก่อนแล้วนิดนึงนะนี่ล่าสุดนี้เขามีการอัปเดตนะครับผมการเปิด scroll หรือว่าแท่นเปิด scroll เนี่ยให้มีความฟุ้งฟิ้งครบรอบ7ปีกันสักนิดนึงนะครับผมก็คือเขาจะแจกนะครับผมรูปลักษณ์ที่เปลี่ยนไปนะฮะในการ summon แต่ถามว่าเปอร์เซ็นต์นั้นเท่าเดิมไหมกูพูดตรงนี้เลยนะครับว่าเท่าเดิมครับผม <laughs> คุณผู้ชมเห็นด้านขวาบนไหมคัมภีร์ครบรอบ7ปีครับคุณผู้ชมมา นี่ฮะคุณผู้ชมเป็นอย่างแรกที่ผมอยากจะบอกเลยขออนุญาตโปรโมทสักเล็กน้อยนี่เดี๋ยวมันเกี่ยวกับไอ้บอลลูนที่ลอยๆอยู่นี่ด้วยเดี๋ยวคุณผู้ชมดูอย่างแรกครับนี่ฮะกิจกรรมแรกเลยฉลองครบรอบ7ปีเปิดให้บริการเลือก summon ตัวที่ใช่และสามารถ summon ตัวนั้นให้ได้ดั่งใจ100ม้วนเลยครับผมนี่คุณผู้ชมมาดูอย่างแรกเลยครับผมนี่ผมนี่ช่วงนี้ปั้นรัวๆเลยเดี๋ยวขอรับเหรียญก่อน <laughs> อ่ะนะฮะสำหรับกิจกรรมนี้นะฮะต้องขอบอกเลยว่าเป็นกิจกรรมที่แจกคัมภีร์เยอะมากๆเยอะกว่าครั้งที่แล้วอีกรู้สึกว่าครั้งที่แล้วเนี่ยครบรอบ6ปีถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกจะแจก scroll ส้ม100ใบป่ะแต่ว่า scroll ส้มมันนั้นนะคือเราเลือกตัวไม่ได้เว้ยแต่ว่าคัมภีร์เนี่ยมันดีกว่า scroll ส้มตรงนี้ว่าเราสามารถเลือกตัวได้เว้ยคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันนะฮะว่าคัมภีร์นี้รายละเอียดเป็นยังไงแต่ก่อนอื่นอยากรู้ใช่ไหมว่าแจก100อันนี้เราจะรับคัมภีร์นี้ยังไงนี่ฮะคุณผู้ชมเลื่อนลงมาเลยฮะทุกอย่างเนี่ยครับผมในการทำกิจกรรมนะภารกิจโบนัสทุกอย่างนี่ถ้าเราทำครบเมื่อไหร่ปุ๊บเราจะได้รับเหรียญที่เป็นรูปเลข7นี้มานะคุณผู้ชมซึ่งเหรียญรูปเลข7นี้นะครับผมเมื่อเรารับมาแล้วนะฮะเราจะสามารถไปซื้อของกับเจ้าบอลลูนนี้ได้เห็นบอลลูนที่ลอยๆอยู่นี่ไหมนี่ พอเราได้เหรียญมานะครับสมมติตอนนี้ผมมีอยู่32เหรียญอันแรกเลยฮะเมื่อเราใช้5เหรียญซื้อนะครับผมเราจะได้รับคัมภีร์ครบรอบ7ปี5ชิ้นซึ่งจำกัดการซื้อเนี่ยอยู่ที่20ครั้งเอาง่ายๆนะครับเราได้รับฟรีๆเลย100ใบครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมรับมาแล้ว10อันนี้ซื้อไปอีกฮะซื้อไปอีกครับผมซื้อไปอีกฮะโอ้โหผมบอกเลยว่าวันนี้เราเปิดกันเพลินๆแน่นอนนี่ผมซื้อเลยตอนนี้ผมสะสมเหรียญมาค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับผมแล้วก็เหรียญครบรอบ7ปีนี้นะคุณผู้ชมไม่ใช่แค่ว่าซื้อได้แค่ scroll นะฮะซื้อได้ทั้งนี่เดวิมอน2ครั้งแล้วก็เหรียญมโนอีก350อัน item นะครับผมนี่วิวัฒนาการต้องห้าม1อันไปเลยนะฮะแล้วก็นี่วิวัฒนาการปลุก monster 1อันครับแล้วก็โอ้โหมีเยอะแยะมากมายทั้ง rune ทั้งแองเจลมอนทั้งเดวิมอนและสำหรับใครที่แบบว่าเหรียญเกินแล้วนะฮะนี่ครับผมหินมานากับใบ scroll ทั่วไปก็มีเหมือนกันแต่เดี๋ยวก่อนผมเห็นอะไรแวบๆคุณผู้ชมเหลืออีก2วันอันนี้ผมรับไปแล้วแนะนำคุณผู้ชมก่อนเลยนะมาถึงคุณผู้ชมต้องซื้อ2อันนี้ก่อน item ราคาพิเศษนะครับผมที่เป็นของรางวัลประจำสัปดาห์นี่ซื้อได้สัปดาห์ละครั้งนะครับผมที่จะเป็นเศษ scroll legend นะครับผมคูณ10อันซื้อได้สัปดาห์ละ1ครั้งนะคุณผู้ชมแล้วก็นี่อันนี้ก็1ครั้งต่อสัปดาห์เช่นกันซึ่งผมได้ซื้อไปหมดแล้วอันนี้ห้ามพลาดเลยคุณผู้ชมต้องขอบอกไว้ก่อนเลยซึ่งตรงนี้หลายๆคนก็จะถามว่าอ้าวพี่แล้วเหรียญมาจากไหนก็อย่างที่ผมบอกไปครับว่าอย่างแรกนะฮะเหรียญก็คือเราทำภารกิจตรงนี้เราก็รับเหรียญได้ตามปกติเลยแต่ว่าเหรียญเนี่ยจะสามารถ drop ได้ตามสิ่งที่เราเล่นกันแบบทั่วไปเลยครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นทั้ง dungeon ไคลอสไม่ว่าจะเป็นทั้งหลุมมิติหรืออะไรก็แล้วแต่คือเราสามารถ drop เหรียญเจ้าพวกนี้ได้หมดเลยเว้ยแต่มันจะมีบางเคสนะที่ไม่สามารถ drop เจ้าเหรียญนี้ได้ซึ่งทางทีมงานเขาก็ได้เขียนไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแต่เอาง่ายๆก็คือเราสามารถ drop ได้แทบทุกที่เลยก็ว่าได้นั่นเองครับผมแล้วก็สำหรับ scroll นี้นะครับคือเราสามารถเลือก monster นะครับผมที่เราต้องการได้เอาง่ายๆคล้ายๆกับไอ้ scroll ที่เติมเงินที่ล่าสุดไปตอนที่เป็นอะไรนะ Summoners War World Championship อันนั้นเลือกตัว5ดาวกับ4ดาวใช่ป่ะอันนี้ก็คล้ายๆกันเลย5ดาว4ดาวแล้วก็3ดาวตามที่เราต้องการได้เลยครับคุณผู้ชมคือเอาง่ายๆว่ามันจะจำกัด scope ของ monster ที่เราต้องการได้พอสมควรคืออะไรที่เราไม่ต้องการเราก็ไม่ต้องหยิบมาเว้ยคุณผู้ชมนึกภาพออกไหมเดี๋ยวไม่เห็นภาพกันเดี๋ยววันนี้เราจะทำให้คุณผู้ชมดูนะฮะว่าการเปิด scroll มันคุ้มแค่ไหนซึ่งผมบอกเลยว่าอัตราเท่าเดิมนะแต่ผมมั่นใจเลยว่าผมต้องได้ตัวที่ผมต้องการแน่นอนแล้วก็กิจกรรมต่อมานะฮะที่มาคู่กันเลยกับกิจกรรมครบรอบนั่นก็คือกิจกรรมนักสร้าง rune ในตำนานนั่นเองครับคุณผู้ชมตอนนี้ iPad กูค้างไปแล้วฮะ <laughs> แป๊บหนึ่งคุณผู้ชมอ้าวค้างไปแล้วแป๊บหนึ่งรีเกมก่อน <laughs> กูอย่างชอบเลยนี่ครับคุณผู้ชมที่ผมพูดไปเมื่อกี้กิจกรรมนักสร้าง รูนในตำนานนะครับผมซึ่งกิจกรรมนี้นะฮะก็จะเป็นกิจกรรมที่เราใช้เหรียญ7 ปีเหมือนเดิมใครที่เหรียญเหลือนะฮะเราก็มาสร้าง rune ตามที่เราเคยสร้างตามกิจกรรมต่างๆได้แบบ easy easy เลยครับผมเอาง่ายๆว่าคือ rune ที่เราต้องการเนี่ยก็สามารถใช้เหรียญในการปั่น rune รี rune ได้อย่างแบบดั่งใจนึกเลยนะครับซึ่งกิจกรรมสร้าง rune เนี่ยเขามีมานานแล้วแล้วก็มาพร้อมกับกิจกรรมครบรอบในหลายๆ ครั้งนะครับผมหรือว่าเป็น World Championship เนี่ยเขาก็มีกิจกรรมสร้าง rune มาให้เรื่อยๆนะครับผมแล้วก็มีหินให้ด้วยนะฮะตรงนี้ก็สามารถมารับกันได้นะครับด้วยการเอาเหรียญมาแลกนะจ๊ะอันนี้อย่าลืมนะใครที่เล่น Summoners War rune ค่อนข้างสำคัญนะคุณผู้ชมแล้วก็อันต่อมาครับนี่ผมไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคุณผู้ชมอันนี้ขออนุญาตวางเกมนิดนึงรู้สึกว่าผมจะเห็นพระเจ้าโจ๊กนะฮะมาเป็นพรีเซนเตอร์ของเกมนี้ด้วยผมขออนุญาตดูในหน้าเพจ Summoners War นิดนึงได้ไหม นี่ไงเจอแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวอุ้ยเดี๋ยวมีคลิปโปรโมทด้วยเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ30 วิใช่ป่ะไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ขอกินคำเดียวนะ ไม่เอา คนเดียวได้
โอ้โห พระเจ้ากู อะไรอ่ะพระเจ้าอะ
มองอะไรวะโจ๊กสายแตกพวกมึงดูสักเทิร์นดิ เร็วดิโจ๊กได้ยัง
เฮ้ย เฮ้ยสกอร์ เออ อะไรอ่ะ
ไอ้โจ๊ก ฉลองครบรอบ 7 ปีกับเกม Summoners War ไม่ว่าสถานการณ์ไหนก็จอยได้
อย่าเด้อ พระเจ้าโจ๊กนะคุณผู้ชม เป็นพรีเซนเตอร์ที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆนะและคลิปนี้รู้สึกว่าจะเป็นคลิปแรกที่ปล่อยออกมาแต่เขามีอีกหลายคลิปเกี่ยวกับพระเจ้าโจ๊กนะคุณผู้ชมผมเชื่อเลยว่าใครที่เป็นวัยรุ่นยุค 90 ไม่มีใครไม่รู้จักพระเจ้าโจ๊กแน่นอนฉะนั้นแล้วรอติดตามได้เลยครับว่าจะมีคลิปตลกตลกฮาๆมามากน้อยแค่ไหนและจะมีกิจกรรมแจกของมาต่อเนื่องไหมรอดูได้เลยครับผมติดตามที่เพจ Summoners War นะจ๊ะ เหลืออีกหนึ่งอย่างที่ผมลืมแชร์คุณผู้ชมไปนะฮะเจ้าสิ่งนี้นั่นก็คือเรื่องของเค้กครบรอบ 7 ปีของ Summoners War นะคุณผู้ชมคือจะบอกว่าเค้กครบรอบ 7 ปีของ Summoners War เนี่ยรู้สึกว่าทางทีมงานเขาจะปล่อยให้ทางคุณผู้ชมทางผู้เล่นเนี่ยเขามาช่วยออกแบบตกแต่งการอะไรอย่างนี้นะครับผมซึ่งทาง Summoners War เนี่ยเขาจะเปิดให้เราเนี่ยออกแบบเค้กได้ถึง 3 รอบด้วยกันรอบแรกรอบ2เนี่ยผ่านมาแล้วเหลือรอบ 3 นะรู้สึกว่ารอบ 3 นี่จะปิดโหวตนะครับผมในวันที่ 16 เมษายนนี้ใครที่มีความ create มีความ art ในเรื่องหัวศิลป์เกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไรอะการออกแบบอะคุณผู้ชมผมแนะนำเลยนะกิจกรรมนี้ห้ามพลาดนะฮะวิธีการเล่นง่ายๆก็คือคุณผู้ชมเพียงแค่กดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปนี้นะครับผมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยว่าคุณผู้ชมอยากให้เค้กเป็นแบบไหนแล้วก็จะมี Google Form นะครับให้ดาวน์โหลดไปกรอกรายละเอียดแล้วก็สามารถร่วมกิจกรรมได้ง่ายๆนะฮะซึ่งผมเนี่ยก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นกิจกรรมก็จัดไปครับคุณผู้ชมปิ้ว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  แล้วก็อันสุดท้ายนะครับอันนี้เป็นกิจกรรมสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับอันนี้ก็แนะนำเหมือนกันนั่นก็คือ Summoner War University นะครับผมตอนนี้เขาเปิดเทอม2ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งกิจกรรมนี้นะฮะแจกหุ่น figure นะคุณผู้ชม ถ้าใครเรียนครบแล้วเนี่ยสามารถลุ้นรับหุ่น figure Ragdoll เรียนแบบชิวๆแค่3เดือนอาทิตย์ละ1ครั้งก็สามารถมีสิทธิ์ลุ้นรับของรางวัลได้แล้วครับเฮ้ยและจะบอกอีกหนึ่งอย่างเกี่ยวกับ Summoner War University เนี่ยเขามีของรางวัลแจกเพียบเลยใครที่สนใจนะครับลิงก์ใต้คลิปนี้ผมก็แปะไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วลองไปดูได้นะครับผม โอเคคุณผู้ชมถึงเวลาอันเป็นสมควรแล้วนะครับที่พวกเราเนี่ยจะมาลุยกันแล้วนะคุณผู้ชมอ่ะมาได้เวลาที่เราจะมาหัวร้อนซึ่งวันนี้นะครับผมจะบอกเลยว่าเราจะทำการเก็บสกอร์ที่เราได้ทำการฟาร์มมาก่อนแต่เราจะเติมเงินอัดเข้าไปนะครับเนื่องจากว่าเขามีโปรโมชั่นดีๆที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆเกี่ยวกับกิจกรรมใหม่อยู่เว้ยคุณผู้ชมเอ้ยเดี๋ยวผมเปิดเข้าไปดูพร้อมๆคุณผู้ชมเลยว่าเจ้าตัวแพ็คใหม่เนี่ยน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนผมบอกเลยไม่ธรรมดาแน่นอนสักครู่หนึ่งฮะโอเคคุณผู้ชมเห็นเหมือนผมไหมว่าด้านซ้ายนะครับผมตอนแรกเขามีแพ็คนี้แพ็คฤดูใบไม้ผลิที่ผมโปรโมทไปนะแต่ว่าที่ผมจะบอกก็คือแพ็คนี้ครับคุณผู้ชมสังเกตนะฮะแพ็คฉลองครบรอบ7ปีนะคุณผู้ชมนี่ครับผม 3,000 บาทนะฮะคัมภีร์ธาตุในตำนาน2อันคัมภีร์ครบรอบ7ปีอีก50อันครับคุณผู้ชมแถมเดวิมอนอีก7ตัวแล้วก็ rune 6ดาวได้อีก7อันโคตรคุ้มผู้ชมผมบอกเลยแพ็คนี้คุ้มมากๆแล้วก็แพ็ครองลงไปก็คุ้มเช่นกันนะได้แสงมืดถึง3อันซึ่งผมเคยบอกคุณผู้ชมแล้วใช่ไหมครับว่าแสงมืดเนี่ยถ้าเฉลี่ยก็คือใบละ 1,000 เลยนะคุณผู้ชมที่ 3,000 แล้วก็ได้ของแถมอีกเยอะแยะมากมายนะแล้วก็ของถูกสุดนะครับ899ได้คัมภีร์ในตำนาน1อันเลยเหรอถามจริงนี่ทีมงานจะใจดีไปไหนครับเนี่ย เฮ้ยคุณผู้ชมวันนี้ผมมาจัดเต็มมากๆผมจัดให้คุณผู้ชมก่อนเลยวันนี้นะฮะ50ใบและคัมภีร์ธาตุ 3,000 บาทนะครับผมจัดไปฮะผมบอกเลยว่าวันนี้ผมทำเพื่อคุณผู้ชมแบบเต็มร้อยและน่องแท้แน่นอนคุณผู้ชมฮะวันนี้เรามีสกอร์กันทั้งสิ้น52ใบนะครับผมซึ่งจริงๆผมมีมากกว่านี้แหละเดี๋ยวผมดูก่อนผมมีกี่ใบวะเดี๋ยวอันนี้ซื้อเลยนะ 3,000 บาทจ่ายสดงดเชื่อเบื่อทวงฮะรับของกันเลยครับผม ธาตุที่ผมต้องการผมอยากได้ธาตุน้ำผมหาธาตุน้ำเยอะมากมาดูสกอร์ที่ผมสะสมกันเยดโด144ใบคัมภีร์ในตำนานธาตุน้ำ2เศษธรรมดา1คัมภีร์แสงมืด1สีส้มอีก10คุณผู้ชมกูบอกเลยว่ากลัวของจริงมาคุณผู้ชมวันนี้นะครับเราจะเปิดกันทั้งสิ้น50ใบก่อนนะครับผมแล้วก็คัมภีร์ในตำนานอีก3ใบ4ใบกูบอกเลยนะของจริงแน่นอนเฮ้ยแต่อย่างที่ผมบอกไปว่าแพ็คฉลอง7ปีเนี่ยผมแนะนำให้ซื้อทั้งหมดเลยนะเพราะว่าของที่เขาจัดมาอย่างเงี้ยนานๆจะมีจัดเซตทีนะเว้ยคุณผู้ชมผมบอกเลยห้ามพลาดแน่นอนแล้วก็ชุด Limited Edition เนี่ยก็มีการอัปเดตใหม่เข้ามาด้วยนะคุณผู้ชม มาถึงเวลาอันเป็นสมควรและมาเราเปิดด้วยคำอธิษฐานด้วยน้ำตาหมุน ไปเลย มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าดวงเราเปิดเกมมาจะเป็นเยี่ยงไร ปัจจุวิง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  สวย ฮ่าเปิดมาก็ได้ปีกปีกเป็นสัญญาณว่าเราจะโบยบินเพราะฉะนั้นเราจะโมโบยบินกันคุณผู้ชมเฮ้ยเมื่อกี้ได้เหรียญเพิ่มมาซื้อให้ครบก่อนนี่ไม่ได้คุณผู้ชมเราจะต้องแบบว่าเห็นของให้ครบนี่ผมครบเลย100ใบฟรีแต่ไม่ได้เดี๋ยวเอาไว้อัดคลิปอื่นเดี๋ยวไม่มีคอนเทนต์ <laughs> โอเคคุณผู้ชมตอนนี้เหรียญผมครบแล้วผมซื้อของครบเรียบร้อยแต่ผมจะเก็บเหรียญไว้ก่อนผมไม่ขออะไรมากมาย50ใบผมขอผ่า5ครั้งเฉลี่ยใบละ10ครั้งครับมาคุณผู้ชมรู้สึกว่าเราต้องเซตตัวก่อนไหมน่าจะใช่นี่เลือก monster ก่อนเขาแบบว่าคิดดีนะคือเขาบอกสามารถเช็คได้เลยว่าตัวไหนที่เรายังไม่มีนี่ธาตุไฟผมอยากได้นี่วาคิลี่ไฟ นี่ราชินีไฟธาตุน้ำโอ้ธาตุน้ำขาดเยอะมาก โอเคธาตุน้ำอันนี้5ดาว ปึ๊บธาตุลมอ่ะธาตุลมโหยังไม่มีมังกรลมว่ะไอดีผมอ่ะอุ้ยแต่ก็อยากได้ตัวนี้อ่ะเอานี้ออกไปไม่เอาไม่เอาไม่เอาจัดนี่คุณผู้ชมคือเซตเนี้ยจัดได้แบบดั่งใจนึกเลยนะผมชอบมากผมรู้สึกว่ามันตอบโจทย์อ่ะมันตอบโจทย์มากคุณผู้ชมอันนี้คงไม่ต้องหรอกมั้งเอามังกรลมดีกว่า โอเค4ดาวฮะมาดูกันว่าเราต้องจัดอะไรกันบ้าง4ดาว4ดาว4ดาวเช็ค monster ที่ยังไม่มีโอ้มีหมดแล้วเหรอว้าเอ้ย2ตัวโอเค ฮ่า ไอ้นี่มันฟูอ่ะคุณผู้ชมอ่ะเอาตัวแบบว่าสวยๆมาแล้วกันเชอปางอ่ะโอเคเชอปางอะไรอีกไม่รู้ออกมาทำไมเหมือนกันนะคุณผู้ชมอ่ะโอเคโอเคโอเคอ่ะต่อไป3ดาว3ดาวโอ้โหคุณผู้ชมมันครบว่ะไอดีมันฟูอ่ะตัวไหนก็ได้เอาไปช่างแม่งนะคุณผู้ชมเซ็ตเป็นที่เรียบร้อยภาวนาให้ผม50ใบนะถึง121ผมขอผ่า5ครั้งพอปล่อยใจปล่อยตัวและไปเลยฮะ ตัวแรกก็แหกแล้ว ตัวที่2ก็แหกแล้วตัวที่3ก็ยังนิ่งตัวที่4ยังไม่มาตัวที่5ลองเชิงก่อนตัวที่6เริ่มกำหมัดตัวที่7รู้สึกโกรธตัวที่8กลิ้วนิดๆแล้วก็ตัวที่9ก็ยังไม่มาตัวที่10จอเกือบแตก <laughs> แย่แล้วคุณผู้ชม10ใบเข้าไปแล้วก็ยังไม่มา11ใบก็ยังไม่มา12ใบก็ยังนิ่งอยู่อะไรครับวันนี้เอ้ยแต่มันนิ่ง แสงมือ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  ไป channel 69พร้อมแล้วลุยคุณผู้ชมพร้อมแล้วไปลุยแสงมืดกูแตกไปแล้วอ่ะขอคัมภีร์ส้มแก้ตัวก่อนอ่ะคัมภีร์ส้มสักใบหนึ่งไป เฮ้ยมึงบ้าหรือเปล่าไอ้สาม กูว่าการเปลี่ยนรูปลักษณ์เนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนพื้นที่ด้วยการที่เขาเป็นเลข7เนี่ยเขาจะอยู่จุดสูงสุดไม่ได้เขาจะต้องลงมาจุดต่ำสุดเพื่อเป็นจุดเด่นของเขานี่ลงมาเลยลงมาเลยไปเลยคุณผู้ชม let's go นิ่ง นิ่ง นิ่งดุจดังภูผา ถ้านิ่งกว่านี้ iPad กูจะบินแล้วนะ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวดิ เฮ้ย ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่า <laughs> เฮ้ยทีมงานทำไมทำอย่างเงี้ยไหนบอกว่าครั้งนี้เจ๊เราผ่าวะแปลกๆแล้วเราอะ <laughs> ไอ้เหี้ยที่กูพูดเล่นนะทีมงานไม่ได้เตรียมอะไรกับกูนะเฮ้ยคุณผู้ชมเกินป่ะเอาจริงผมว่าผมอยากจะหมัดกับทีมงานแล้วล่ะอ่ะทีมงานทักผมมาหลังไมค์เลยผมพร้อมหมัดกับทีมงานแล้วอ่ะเอาป่ะเกินป่ะเกินป่ะกูว่าไม่ใช่แล้วกูรีเกมแล้วอ่ะกูรีเกมเลย <laughs> กูออกเกมเข้าใหม่เลย
A few minutes later.
3,000 มันจะนิ่งขนาดนี้ไม่ได้เว้ย121 อัน เฮ้ย พระเจ้า30 ใบมึงยังไม่ผ่าเลยเหรอ บักแล้วบักแล้วกูเลยบักแล้วกูเปลี่ยนรูปลักษณ์กลับแล้วเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บคุณผู้ชมเราเปลี่ยนไปใช้คริสต์มาสดีกว่าไอ้เหี้ยไม่มี skin อีกอ่ะเรากลับไปใช้เดิมลองนะคุณผู้ชมเราลองกลับมาใช้เดิมดูนะว่ามันจะออกมาเป็นเยี่ยงไร ว่าไม่ต่างกันเลย ผมบอกเลยนะตอนนี้ iPad กูค้างอีกแล้ว โอ้ยหนอใจหนอใจไม่รู้จะทำยังไงกูบอกเลยนะคุณผู้ชมกูว่ารูปลักษณ์กรเนี่ยเริ่มมีผลแล้วแต่ผมเชื่อมั่นว่ายังจะเปลี่ยนมันอยู่อ่ะผมว่ามันต้องมาว่ะ ผมยังมีพลังอยู่ในหัวใจว่ามันต้องมาผมเหลืออีก27ใบนะคุณผู้ชมอ่ะผมแถมมา28ใบก็ได้ไป จอค้างไปแล้วจอค้างไปแล้ว โอ้โหเปิดมาลาคูนี่น้ำไป ไป กูพูดเลยคลิปนี้ on air ไปไม่มีใครเปลี่ยนรูปลักษณ์เลย <laughs> ไอสัตว์ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะอ่ะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อกูขอลองเปลี่ยนกลับหน่อยคือถ้าเกิดมึงผ่านในรูปลักษณ์ที่กูเปลี่ยนกลับเนี่ยกูว่าไม่ใช่แล้ว <laughs> เหลือเชื่อป่ะมาดูกัน5ใบพอโอ้โหกระตุกกระตุกแล้วก็ค้าง ผ่าไป ยักษ์น้ำอีก1ใบ กูว่าไม่น่าใช่ที่รูปลักษณ์แล้ววะกูว่าน่าจะเป็นเพราะตัวกูมากกว่า <laughs> อะไรอ่ะทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะคุณผู้ชมผมไม่เข้าใจอ่ะเหลือ6ใบ เฮ้ย50ใบผ่าครั้งเดียว เกินไปป่ะ คุณผู้ชมอีก2ใบต้องผ่าให้กูนะถ้าอีก2ใบมึงไม่ผ่าให้กูกูพูดเลย โคตรแย่ ตั้งแต่อัดคลิป Summoners War มาไม่เคยมีคลิปไหนที่อัตราการผ่าน้อยเท่าคลิปนี้50 ใบผ่า1ครั้งเป็นไปได้ไหมอะคุณผู้ชมผมถามแค่นี้แหละหมอปลามาหมอปลายังงงอะกูก็งงคุณผู้ชม เอาโควิดแดกอีกกู
A few minutes later.
อ่ะผมแถมอีกใบนะอันนี้ใบเสริม51 ใบผ่าครั้งเดียวผมหมดคำจะพูดหมดทุกสิ่งทุกอย่างผมคาดหวังอะไรกับหินมโนที่สัปดาห์นี้มีผู้กันน้ำซึ่งกูน่าจะได้ไปแล้ว4ใบที่เหลือกับตำนาน3ใบคาดหวังได้ไหมคาดหวังได้ไหมลองกดแบบไม่คาดหวังสักใบดูแล้วกัน คาดหวังได้เหรอคาดหวังได้เหรอถามจริงอรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะพุทธังภะคะวะตังอภิวาเทมะ ปกติอะอัดคลิปนะเราจะไม่มีอารมณ์ร่วมกับการอัดคลิปน้อยครั้งมากคือนับได้เลยตั้งแต่ทำ YouTube มาเคยอัดคลิปที่จุกอกอะไม่ถึง2ครั้งครั้งแรกรู้สึกว่าจะเป็นดราม่าเกี่ยวกับเรื่องของขนมอินเดียอันนั้นจุกอกมากเพราะรู้สึกผิดมากที่ทำให้หลายๆคนเข้าใจผิดและครั้งที่2นะกูจำไม่ได้น่าจะเป็นเรื่องของเด็กที่ทำ TikTok อะไรสักอย่างหนึ่งและเนี่ยเป็นครั้งที่3ที่กูอัดคลิปแล้วกูจุกอกมากคุณผู้ชมมันเป็นไปได้เหรอวะกูถามมึงจริงๆต้องได้ตัวที่กูไม่เคยมีกูพูดเลย อันนี้ผมช็อกจริงๆนะผมช็อกแบบช็อกจริงๆนะผมรู้สึกว่ามันทำร้ายผมมากเลยอะ ผมขอผ่าหนึ่งให้มันแบบดีใจได้ไหมผ่าเดียวอะอันนี้ผมใช้เพชรผมถลุงแล้วเนี่ยผมขอผ่าเดียวให้ผมดีใจหน่อยได้ไหม5 ดาวเฮียอะไรก็ได้หรือ4 ดาวหรืออะไรอ่ะผ่าเดียวอ่ะกู10 ใบ10 ใบ750อ่ะ คุณผู้ชมอันเนี้ยคือเข้าขั้นล้มละลายเลยนะคุณผู้ชมรู้ตัวปะ ผมไม่ ผมจะไปทำบุญก่อนอัดคลิปหน้าแล้วกันไม่มีอะไรจะพูดมากไปกว่านี้ทุกคนมีความสุขเอฟก็มีความสุขครับสวัสดีครับ